ชาวโลกหมายแซ่สองกตัญญู หวังเทิดพระคุณครูทั่วล่า พระสละตนเพื่อชูไตรรัตน์ ขอมนุษย์หยุดบาปกล้าเร่งฟื้นปฏิบัติธรรม นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันการค้นพบวิทยาการสาขาต่างๆของมนุษย์ ต่างก็มุ่งหวังเพื่อจะนำมาซึ่งความสุขในชีวิต หรือทำให้ชีวิตเกิดมามีคุณค่ามีความหมาย จนในที่สุดมีหลายคนต้องย้อนกลับมาถามตัวเองว่าแล้วคนเราเกิดมาทำไม อะไร คือเป้าหมายของชีวิต เพราะการไม่รู้ว่าอะไร คือความสุขที่แท้จริง จึงพยายามค้นหาสิ่งตอบสนองความต้องการของมนุษย์อย่างไม่มีวันสิ้นสุด นานวันเข้า กลับเหมือนตกอยู่ในวังวนแห่งความไม่รู้ หลงทางในความมืดมิด กลายเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องคิด ต้องเสาะแสวงหามาทุกยุคทุกสมัยไม่รู้จบสิ้น จนกระทั่งการบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรียบได้กับการบังเกิดขึ้นของดวงประทีปเอกแห่งโลก ที่พร้อมจะขจัดความมืดแห่งอวิชชาให้หมดสิ้นไป หลังจากได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ภายใต้ควงไม้สีมหาโพธิ์แล้ว ทรงอาศัยพระมหากรุณาอันไม่มีประมาณ โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากกองทุกข์ ทรงอุทิศพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อให้มนุษย์ทุกคน ได้ก้าวเดินบนเส้นทางสายกลางที่ถูกต้อง สามารถใช้ความสว่างแห่งดวงจิต มองตน ได้ตรงตามความเป็นจริงตามพุทธวิธี ทำให้เกิดความรู้อันยิ่งใหญ่ เป็นความรู้อันประเสริฐที่เป็นเหตุให้สามารถเป็นที่พึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ด้วยการปฏิบัติตามหลักทานศีลและเจริญสมาธิภาวนา นำหนทางสู่พระนิพพานอันเป็นเอกันตบรมสุขที่แท้จริง แม้ดวงประทีปเอกของโลกคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทรงดับขันธปรินิพพานนานมาแล้ว แต่มรดกธรรมที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ ยังคงถูกจุดต่อความสว่างไสว ไปยังดวงประทีปอื่นเรื่อยไป โลกยังไม่มืดมนอนธการตราบใดที่ยังมีผู้จุดดวงประทีปนี้ส่งต่อกันไปอย่างไม่หยุดยั้งจึงปรากฏมีเหล่าศาสนทายาทมากมายได้บังเกิดขึ้น และหนึ่งในเหล่าพุทธบุตร ผู้สืบสานมโนปณิธานอันบริสุทธิ์ ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมาร ท่ามกลางสังคมโลกยุคอุตสาหกรรมก้าวหน้า มนุษย์ให้ความสนใจกับเรื่องของวัตถุมากกว่าจิตใจ การค้นพบวิชาธรรมกายของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ทำให้ชาวโลกหันมาเหลียวมองด้วยความสนใจ นั่นคือการปลูกฝังความกล้าทางศีลธรรม ลงสู่จิตใจของมนุษย์ ให้คนเราเห็นคุณค่าของชีวิต เลือกจะก้าวเดินสู่ความเจริญ ด้วยรากฐานศีลธรรม มากกว่าความก้าวล้ำทางวัตถุและเทคโนโลยี ยอดมหาปูชนียาจารย์ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร คนจริงย่อมได้พบของจริงในที่สุด พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมาร ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐาน เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการปฏิบัติธรรม จนสามารถค้นพบวิชาธรรมกาย วิชาของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สูญหายไป หลังพุทธปรินิพพานกว่า 2,500 ปี ให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง การค้นพบวิชาธรรมกายของท่าน ถือเป็นการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นหลักธรรมปฏิบัติที่สามารถยืนยันได้ด้วยหลักปริยัติธรรมในพระไตรปิฎกอย่างถูกต้อง ธรรมกายคือกายแห่งการตรัสรู้ธรรม บุคคลผู้มีความเพียรแล้ว ย่อมสามารถบรรลุได้ ไม่แบ่งแยกว่าเชื้อชาติ ภาษา หรือเผ่าพันธุ์ใด หากขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์แล้ว ล้วนมีกายแห่งการตรัสรู้ธรรม อยู่ภายในกลางตัวกันทุกคน เมื่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านค้นพบแล้ว ก็ไม่ได้นิ่งเฉยเพียงลำพัง กลับทุ่มเท เผยแผ่คำสอนนั้น แก่ผู้คนทั้งหลาย อย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย เพียงเพื่อให้ชาวโลกได้รู้ว่า คนเราเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายชีวิต และความสุขที่แท้จริง อยู่ภายในกลางใจนั่นเอง จึงอาจกล่าวได้ว่า ตลอดทั้งชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านเสียสละอุทิศตน เพื่อสั่งสอนสิ่งอันประเสริฐ และมีค่าสูงสุดให้กับชาวโลก ควรค่าแก่การกราบไหว้ สักการะบูชาอย่างสูงยิ่ง ในฐานะพระมหาเถระ ยอดสังฆบดีคู่แผ่นดิน แห่งยุครัตนโกสินทร์ ยังความศรัทธาเลื่อมใส แก่เหล่าศิษยานุศิษย์มากมาย ทั้งภายในและต่างประเทศ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2502 สิริรวมอายุได้ 75 ปี งดงามในเพศสมณะถึง 53 พรรษา ยอดมหาปูชนียาจารย์นักเผยแผ่ คุณยายอาจารย์อุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น เป็นบุคคลสำคัญท่านหนึ่งที่รู้จักกันดี ในประวัติศาสตร์แห่งการเผยแผ่พระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย มีชื่อเสียงอย่างมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อท่านอายุ 30 ปี ได้เริ่มศึกษาสมถวิปัสสนากับพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำอยู่หลายปี จนกระทั่งมีใจหยุดนิ่ง เห็นดวงกลมใสสว่าง ติดแน่นที่ศูนย์กลางกาย ท่านเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธาในธรรมะปฏิบัติอย่างมาก จนกระทั่งอายุ 40 ปี จึงสละสิ้นในชีวิตฆราวาส ปวารณาบวชเป็นอุบาสิกาแม่ชี อยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อศึกษาด้านวิปัสสนาอย่างจริงจัง ในสมัยนั้น พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ได้รวบรวมผู้ที่เข้าถึงพระธรรมกาย ทั้งพระภิกษุสามเณรและอุบาสิกาแม่ชี เพื่อมาศึกษาวิชาธรรมกายที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก โดยเรียกสถานที่ที่ใช้ศึกษาค้นคว้าธรรมะปฏิบัติขั้นสูงว่า โรงงานทำวิชา นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่แก้ทุกข์เข็ญของมนุษย์ จากการทำสมาธิ อาราธนาบารมีธรรมของพระพุทธเจ้า ช่วยแก้ไขให้กับผู้มาขอความช่วยเหลือ เช่น ความเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่อง นรกสวรรค์ ตายแล้วไปไหน เป็นต้น จนเป็นที่เลื่องลือ เพิ่มความเคารพ ศรัทธาเลื่อมใสในตัวท่าน และอานุภาพของวิชาธรรมกายมากยิ่งขึ้น เมื่อคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาทองสุข ได้ศึกษาจนมีความรู้มั่นคงแล้ว พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ได้มอบหมายส่งท่านออกเผยแผ่ธรรมยังภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ จนกระทั่งมีลูกศิษย์ที่สามารถเข้าถึงธรรมจำนวนเรือนพัน ซึ่งในสมัยก่อนการเดินทางมีความลำบากมาก ต้องพบเจออุปสรรคต่างๆมากมาย แต่ด้วยความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ ท่านได้ปักหลักเผยแผ่ให้แก่ผู้คนทั้งหลายอย่างไม่ท้อถอย ตลอดชีวิตของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ท่านเป็นครูชั้นเลิศ มีวิธีการสอนที่ละเอียดละออ ท่านเน้นและทบทวนธรรมที่สอนอยู่เสมอ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้ศิษย์ เพื่อให้ศิษย์รู้ จำได้ เข้าใจจริง ด้วยจิตเมตตา สมกับที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ท่านวางใจให้เป็นครูสอนภาวนา ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์ชัดในหมู่นักปฏิบัติธรรม คุณประโยชน์ที่สร้างไว้กับพระพุทธศาสนา ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าบุรุษชาติอาชาใน กระทั่งศิษย์รุ่นหลังตระหนัก ซาบซึ้งในความเป็นต้นแบบนักสร้างบารมี เปรียบดังอัญมณีน้ำงาม ที่ทอแสงเจิดจรัส ประดับเรือนยอดพระพุทธศาสนา คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ท่านไม่เคยละทิ้งโอวาทที่ครูบาอาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ ได้มอบหมายไว้ให้ จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต ท่านได้ละสังขารในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2506 สิริอายุย่าง 63 ปี งดงาม อยู่ในเพศผู้ทรงศีล 23 ปี ยอดมหาปูชนียาจารย์ ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ประวัติศาสตร์การสร้างวัดพระธรรมกาย ได้บันทึกไว้ว่า ถ้าไม่มีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ก็ไม่มีวัดพระธรรมกายในปัจจุบัน ความจริงข้อนี้คงไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า ครูคนแรกของท่าน คือคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ได้สอนธรรมะจนท่านเข้าถึงพระธรรมกายภายใน จึงตัดสินใจมาบวชเป็นอุบาสิกาแม่ชี ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พร้อมกับอุบาสิกาทองสุขในวันเดียวกัน ด้วยอุปนิสัยมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว ที่จะศึกษาธรรมปฏิบัติ อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่ยอมเสียเวลาแม้วินาที ให้กับอุปสรรคใดๆ ทำให้ผลการปฏิบัติธรรมของคุณยายอาจารย์ มีความรุดหน้า แตกฉาน เชี่ยวชาญเกินกว่ารุ่นพี่ รุ่นน้อง ในโรงงานทำวิชา จนได้รับคำชมจากพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำว่า ลูกจันนี้เป็นหนึ่งไม่มีสอง ท่านเป็นศิษย์เอกของพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลังจากหลวงปู่วัดปากน้ำมรณภาพแล้ว คุณยายอาจารย์ยังยึดมั่นต่อโอวาทของครูบาอาจารย์ที่ไม่ให้ทอดทิ้งการสอนธรรมะ ท่านใช้สติปัญญาอันเกิดจากการเข้าถึงธรรมะอันละเอียดลึกซึ้ง มาใช้ในการอบรมสั่งสอนลูกศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า จนคุณยายอาจารย์มีลูกศิษย์ผู้เลื่อมใสศรัทธาท่านจำนวนมากมายทั้งภายในและต่างประเทศ เหนือสิ่งอื่นใด คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านคือต้นแบบของผู้ที่รักการปฏิบัติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ ได้อบรมสั่งสอนเหล่าศิษย์ ให้เป็นผู้รักธรรมะเหมือนอย่างท่าน ทุกย่างก้าวของท่าน ได้ทุ่มเทเสียสละ ในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย และส่งต่อมรดกธรรม ตามมโนปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร คือให้ชาวโลกได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน จนตลอดวาระสุดท้ายของชีวิต คุณยายอาจารย์ท่านได้ละสังขารเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2543 สิริรวมอายุ 92 ปี และประกอบพิธีสลายร่างของท่าน ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2545 ให้โลกได้จดจารึกไว้ว่า ทุกผลงานการสร้างบารมี และทุกคำสั่งสอนของคุณยายอาจารย์ เสมือนเป็นคัมภีร์เล่มใหญ่ อันทรงคุณค่า มหาศาล ที่ท่านได้มอบไว้ ให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง ได้ยึดถือเป็นต้นแบบในการสร้างความดีอันประเสริฐตลอดไป แม้ดวงประทีปธรรมจะลาลับดับแสงไปแล้ว แต่ความสว่างไสว ยังถูกจุดต่อเรื่อยไป อย่างไม่หยุดยั้ง หนึ่งในนั้นคือผู้มีบุญทั้งหลายในวันนี้ ดังนั้นในทุกวันที่ 3 กุมภาพันธ์ของทุกปี จึงถูกกำหนดให้เป็นวันมหาปูชนียาจารย์ ที่เหล่าศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศและทั่วโลก จะได้ปรารภเหตุแห่งการจากไป ของยอดมหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่าน ที่มาพ้องตรงกัน เพื่อแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตา ทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชา แด่ยอดมหาปูชนียาจารย์ทั้งสามท่าน